หลักสากลเขาบอกว่าท้องถิ่นโดยทั่วไปจะใช้เงินในการจัดการแก้ไขปัญหาอะไรของคุณเท่าไหร่เนี่ยอย่างน้อยสัก 5-60% คุณต้องมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง วันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมวันนี้สัก 10% มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ถามว่าเป็นความผิดพลาดความบกพร่องของท้องถิ่นหรือเปล่าที่หาเงินได้ 10% เองคำตอบคือไม่ใช่เลย ถ้าบอกว่าได้น้อยแล้วบกพร่องเนี่ยต้องบอกว่ามาจากกฎหมายของรัฐทั้งนั้นเลย อย่างน้อย 42 40 ถึง 45 เนี่ยเป็นยุคทองก็ว่าได้ เป็นการกระจายอำนาจที่เรียกว่าเดินตามกระแสสากล จนถึงวันนี้เนี่ยปี 63 แล้วเนี่ยถามว่ากระจายอำนาจของไทยเราวันนี้ประสบผลสำเร็จหรือไม่ เราไม่ได้ก้าวหน้าไปกว่าปี 45 เราน่าจะถอยหลังไปมากกว่าปี 45 และเรียกว่าตามเพื่อนบ้านไม่ทันงานเงินคนไม่สำเร็จสักเรื่องเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชื่ออีกอันหนึ่งของเขาคือรัฐบาลท้องถิ่น ดูแลทุกเรื่อง ยกเว้นไม่กี่เรื่อง พูดง่ายๆคือภาพจำลองของรัฐบาลน้อยๆ ถูกไหมครับ ที่ท้องถิ่นได้วันนี้มูลค่ารวมๆเนี่ยประมาณ 800,000 ล้าน ถามว่าเยอะไหมนะครับ ก็ต้องมองใน 2 มุม เทียบกับรัฐบาลเป็นอย่างไร ท้องถิ่นมีเงินประมาณ 800,000 ล้านในการดูแลประชาชนนะครับ ท้องถิ่นมีร่วมๆ 8,000 แห่ง รัฐบาลมีเงินในการบริหาร 3 ล้านล้านบาท ไม่รวมเงินที่อาจจะมาจากการกู้ ฉะนั้นถ้าเทียบสัดส่วนเนี่ย1 ต่อ 4 ได้ไหมคือท้องถิ่นดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยแต่มีงบประมาณราวๆ1 ใน 4 ของรัฐบาล เทียบตรงนี้เนี่ยมันก็ดูแล้วไม่ได้เยอะหรอก สมมุติหลอดไฟส่องสว่างตามถนนเสีย เราไปบอกว่าเฮ้ยท้องถิ่นไฟมันดับคุณช่วยไปซ่อมช่วยไปเปลี่ยนให้หน่อย ท้องถิ่นก็จะบอกว่าเฮ้ยหลอดไฟนะเป็นของทางหลวง ท้องถิ่นมีหลอดไฟนะมีอุปกรณ์นะที่พร้อมจะเปลี่ยนได้ทันที แต่เผอิญเป็นหลอดไฟของกรมทางหลวง อย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องแจ้งทางหลวง แล้วก็ไม่รู้กี่วันกว่าที่เขาจะเอารถกระเช้ามาเปลี่ยน นี่คือตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นเลยว่า เรื่องงานเรื่องอำนาจตัดสินใจไม่จบในพื้นที่ คนที่เดือดร้อนไม่ใช่แค่ตัวท้องถิ่น ชาวบ้านนั่นแหละที่เดือดร้อน มันไม่มีส่วนงานราชการลงไปจัดการอย่างจริงจัง ท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่อยากจะทำก็จัดการไม่ได้ เพราะว่าขาดเรื่องอำนาจ ประเทศชั้นนำด้วยกันเนี่ยที่เรียกว่ามีการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินที่ดีเนี่ยเขาบอกว่าข้าราชการเนี่ยไม่ได้กระจุกอยู่ส่วนกลางนะแต่ข้าราชการต้องอยู่ในหน่วยงานที่ให้บริการประชาชน เรามีข้าราชการรวมๆ 2.5 ล้าน มันไปอยู่ส่วนกลางส่วนภูมิภาค 2 ล้าน อยู่หน่วยงานที่บริการจริงๆเนี่ย 500,000 นั้นเราจัดกำลังคนไม่ค่อยสมดุล เราไปมีคนกองเยอะอยู่ในหน่วยคิดหน่วยออกกติกา เราก็เลยได้ประเทศที่มีกติกาหยุมหยิมเต็มไปหมด แล้วเราขาดคนที่คอยดูแลในพื้นที่ แล้วก็เราก็ไม่ได้เกลี่ยคนจากตรงกลางเนี่ยลงไปสู่พื้นที่ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเรื่องคนเท่าไหร่ รัฐบาลต้องยอมรับ 7 ปีอย่างน้อยที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลแก้ปัญหาตามลำพังมาซะเยอะ หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ภารกิจรัฐบาลลงไปเป็นผู้เล่น แล้วเราก็พบว่ามันเริ่มเต็มศักยภาพของรัฐบาลแล้ว มันเริ่มดูได้ไม่ทั่วถึงแล้ว ถ้าโจทย์ใหญ่อันหนึ่งที่ผมอยากเห็นก็คือรัฐบาลเปิดใจยอมรับท้องถิ่น ให้อิสระเขาเยอะขึ้น สนับสนุนงบประมาณมามากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณทางบวกต่อไปสำหรับการกระจายอำนาจในอนาคต